โอ้ย
เฮ้ยปลา
เฮ้ย
เฮ้ยปลาดุกด้วย
ดุกเว้ย
น้ำมาซื้อ
ถึงว่ามันดึบดึบ
เฮ้ยโดนโดนของแปลกๆตลอดเลยเฮ้ยเราเรา
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยนี่ปลา
ปลาดุกเวลนะคล้ายๆเหมือนปลาดุกเวลแต่ไม่ใช่
ปลาดุก
เหมือนกัน
มันจะออกแบบ <laughs> จับขาดนะครับ
ว้าว ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ
โหถือว่าใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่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 
ใช้คำว่าใหญ่มากเลยเหรอเมกิเมกิลินอันนี้คือน้ำมันสือเป็นแบบที่ญี่ปุ่นนะจุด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 อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ American catfish นะทุกคนนี่คือปลาดุกเอเชียนะเป็นตัวแรกเลยนะที่ได้กะหรี่ที่ได้ด้วยกะหรี่ไอ้กะดี
ก็ดี
<laughs> ปลาดุกที่ได้ที่เกาหลีนะตัวนี้เป็น Asian นะครับเป็น East Asian ปลาดุกนะครับมีทั้งจีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยสังเกตเนี่ยจะมีจุดตัวนะนี่ สุดยอดเลยนะจ๊ะไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนจริงๆเรามาหาปลาดาบแต่เนี่ยเอา Vella มาสิบห้ากรัมพอยใหม่เลยเบ็ดไทยเอลิเมนต์ แกะใหม่เลยคันนี้สี่สิบสอง ปลาดุก trophy ถือว่าใหญ่นะไซส์นี้ใหญ่ปะ
ใช้ใช้ดีนะ
เคยเห็นใหญ่กว่านี้ปะมันเท่าไหร่กิโล
สามโลมี
อุ้ยอันนี้ก็ไม่ใหญ่แล้วทุกคน
อืม
<laughs> แน่นอน Vella สิบห้ากรัม